คุณรู้รึป่าวใน Umamusume Rice Shower หรือที่รู้จักในฐานะ The Assassin ที่มีความหมายว่ามือสังหาร เธอได้รับชื่อนี้เนื่องจากไปขวางไม่ให้มิโฮโนะบูโรบองได้ Triple Crown กับไม่ให้เมจิโร่แม็คควีนชนะ 3 สมัยซ้อน ทำให้แฟนๆที่เชียร์ม้าขวัญใจของตัวเองก็เลยผิดหวังและมองว่า Rice Shower เป็นเหมือนตัวร้าย เป็นมือสังหารที่มาทำลายความฝันของพวกเขา แต่ชื่อ Rice Shower นั้นได้มาจากธรรมเนียมปฏิบัติในงานแต่งของแบบตะวันตก ที่แขกจะโปรยข้าวใส่คู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงาน เพื่ออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขชั่วนิรันดร์ เธอมีความผูกพันพิเศษกับธรรมเนียมนี้ เพราะเธอใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้เหมือนกับความหมายของชื่อเธอ แถมใน character design ของเธอยังมักมาพร้อมกับดอกกุหลาบสีน้ำเงินที่ประดับอยู่บนหมวกของเธอ ความหมายของภาษาดอกไม้กุหลาบสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของพรจากพระเจ้าและความฝันที่เป็นจริง ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายและเส้นทางอาชีพของเธอในวงการแข่งม้า แต่การวิ่งของเธอก็ต้องจบลงเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุในงานแข่งทาคาระสุกะคิเนนในปี 1995 ที่จัดขึ้นที่สนามแข่งม้าเกียวโต ขณะที่กำลังอยู่ในช่วงการแข่งขันไลท์ชาวเวอร์เกิดสะดุดล้มจนได้รับบาดแผลเจ็บสาหัสที่ขาทำให้ต้องถูกการุณยฆาตกลางสนามในวันนั้น เป็นการจบชีวิตม้าแข่งที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราว ทั้งความรุ่งโรจน์และโศกนาฏกรรม และกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งม้าของญี่ปุ่น จะว่าไปแล้ว